สวัสดีครับวันนี้ก็จะมา แชร์นะฮะuser experience นะครับ ก็คือประสบการณ์การใช้งานนะฮะจาก ตัวหุ้มพวงมาลัยนะครับของ Sparco แล้วก็เบาะรองนั่งนะครับ แบรนด์จากอิตาลีนะครับผม โอเค จาก ที่ลองใช้งานนะฮะหรือเอามาใช้จริงๆเลยเนี่ยก็ประมาณสักอาทิตย์หนึ่งได้นะครับ ตัวพวงมาลัยเนี่ยมัน พอหุ้มเข้าไปปุ๊บเนี่ยมันทำให้กระชับนะฮะการจับเนี่ยมันแน่นขึ้นนะครับ แล้วก็ตัวยางวัสดุนะฮะที่ทำตัวหุ้มพวงมาลัยเนี่ยมันเป็นยางพิเศษนะฮะก็คือจะไม่ดูดซับกลิ่นนะฮะ เหมาะมากเลยฮะสำหรับท่านที่มีเวลาขับรถแล้วเหงื่อนะฮะออกมือเยอะๆเนี่ยซึ่งแต่ก่อนเนี่ย ทางผมเนี่ยเองเนี่ยก็เป็นนะครับ ถือว่าดูดซับได้ดีมากเลยนะฮะตัวนี้นะครับ ส่วนตัวเบาะรองนั่งนะครับ พอ เราเอามาลองปุ๊บเนี่ย มันจะทำให้ เรานั่งแล้วกระชับขึ้นนะฮะเหมือนมันรับรูปกับรูปทรงของร่างกายเรานะครับ แล้วก็ ส่วนที่ดีจริงๆที่เพิ่มขึ้นมาเลยเนี่ยก็คือความนุ่มนะฮะ มันจะนุ่มขึ้นมาอีก step หนึ่งเลยนะครับ ก็ถือว่าชุดนี้นะฮะ เป็น ชุดเสริม แต่งหล่อให้กับรถเรานะครับ ที่ คุ้มค่านะฮะกับราคาที่ต้องจ่ายไปนะครับโอเคถ้ายังไงสนใจก็ติดต่อเข้ามาทางเว็บไซต์rotniyom.com ได้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ